สวัสดีครับกลับมาพบกับ Gingerhair ARPG Last Epoch นะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาทริป เล็กๆ ในการเล่นเกมนี้มาฝากนะครับ หลายๆบิวนะครับใน Last Epoch หรือว่า ARPG เกมอื่นก็ดีนะครับในเกมที่อนุญาตนะ มีสกิลนะครับประเภท Instant สกิล Buff นะครับที่ต้องกดทุกครั้งที่เวลาผ่านไปจุดๆวินาที อย่างเช่นบิวผมเองก็มีนะครับสกิล Anomaly นะบิวผมเนี่ยวิธีการเล่นไม่มีอะไรมากหมุนนะครับและทุกครั้งที่หมุน นะครับ ก็ ว่างเมื่อไหร่ก็จะกดตัว R นะครับปึ้ง buff ก็จะขึ้นนะตัวก็จะเก่งขึ้น แล้วพอ cooldown สกิลนั้นวนมาเมื่อไหร่นะครับ ก็จะกดตัว I นะแต่ปัญหาก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็นสกิล buff มันไม่ใช่สกิลเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับมันไม่ใช่สกิลย้อนเวลาแบบนี้นะมันไม่ใช่สกิล ที่เราจะเอาเวลาไปใส่ใจได้มากขนาดนั้นนะครับปัญหาก็คือบางครั้งเราก็จะไม่กด แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ damage เรานะครับก็จะลดลงหรือ build เราอาจจะบางลง ถ้าเราไม่กดสกิลพวกนั้นเพราะมันเป็น buff ที่ทำให้ build เก่งขึ้น นะครับอย่างหนึ่งที่เกมอย่าง Last Epoch และอีกหลาย ๆ เกมนะครับยกเว้นบางเกมนะครับ อนุญาตให้ผู้เล่นทำได้นะครับก็คือการใช้ฟีเจอร์พื้นฐานของ Windows นะครับย้ำนะครับว่าเป็นฟีเจอร์พื้นฐานของ Windows เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าใน Mac นะครับหรือ Linux ระบบปฏิบัติการอื่นนะครับสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ไหมจริงๆผมเชื่อว่ามันเป็นฟีเจอร์พื้นฐานของคีย์บอร์ดด้วยซ้ำนะ เอ่ออย่างแรกนะครับสกิลที่คุณจะใช้เนี่ยนะแนะนำให้เป็นสกิลประเภท Instant นะครับถ้าเป็น คลาสที่มาจาก Mage นะครับก็เป็นสกิลอย่าง Flame Aura นะครับสกิลพวกนี้นะสกิลที่กดแล้วไม่หยุดการเคลื่อนที่ของคุณนะอย่างเช่นสกิลผมหมุนอยู่เนี่ย Anomaly กดแล้วไม่หยุดการเคลื่อนที่เพราะมันเป็นสกิล Instant แต่เป็นสกิลธรรมดาได้ไหมที่คุณต้องกดถึงแม้จะเป็นสกิลที่ต้องร่ายต้องหยุดเพื่อร่าย ได้วิธีการทำทำแบบนี้ นะครับอย่างแรก เลือกสกิลนะครับไปอยู่ในช่องสกิลที่ใช้การสแปมนะครับไปอยู่ในช่องที่เราไม่ถนัดที่จะกดใช้ที่สุดนะครับสำหรับผม Q W E R สกิลนั้นคือตัว R นะครับเพราะมันอยู่ไกลที่สุดนะผมเลือกสกิลที่ผมอยากสแปมไปอยู่ที่ตัว R เรียบร้อย สิ่งต่อไปที่ต้องทำนะครับกด Escape นะครับกด Setting นะครับกด Change Input Key นะครับ ปุ่มนี้นะครับจะทำให้เราสามารถตั้งค่าการใช้นะฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆในเกมได้ โดยที่นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับให้การกดปุ่ม R ไม่ทำสกิลนั้นแล้วนะ ตอนนี้เขียนว่า use ability สี่นะครับ แทนที่เราจะทำให้มันเป็นปุ่ม R อย่างเดียวนะ เราใส่เลขเข้าไปด้วยนะครับ โดยเลขเนี่ยต้องมาจาก numpad เท่านั้น Numpad เท่านั้น numpad คืออะไรนะครับ หลายคนคีย์บอร์ดก็คือคีย์บอร์ด numpad คืออะไร numpad คือส่วนนี้ของคีย์บอร์ด นะครับ เลขต้องมาจาก numpad เท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ สมมุตินะผมเลือกสกิลตัว R ให้เป็นเลข สี่ นะครับ ผมก็กดตรงนี้นะครับ ที่ช่องว่าง จริงๆ ช่องมันจะว่างอยู่ แล้วผมก็กด replace นะครับ แล้วผมก็กดเลข สี่ ปึ้งนะครับ save ให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เสร็จไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นที่คุณต้องทำนะครับ คือกด numlock numlock คือปุ่มไหนครับ ปุ่มสีฟ้าที่อยู่ซ้ายสุดบนสุด กดปุ่มนั้นนะครับ ให้คีย์บอร์ดคุณมีสัญลักษณ์ขึ้นว่า numlock ทำงานอยู่ อย่างแรกนะครับ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สองนะครับ กดเลขที่คุณเซตไว้เมื่อกี้ค้างสำหรับผมคือเลขสี่นะครับ ผมจะกดเลขสี่ค้าง ค้างนะครับ นะลำดับต่อไปนะครับ กด numlock ค้าง หลังจากนั้นนับหนึ่งในใจครับหนึ่งแล้วปล่อยมือพร้อมกัน นะครับ ผมกดนานไป ผมกดนานไป แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่ ทำอะไรบ้างนะครับ numlock เปิดขั้นแรก ขั้นที่สอง กดเลขที่เซตไว้ค้าง กด numlock ค้างนับหนึ่งปล่อย แล้วมาลองดูครับ hands off นะครับ มือไม่ได้อยู่ที่คีย์บอร์ด ว่ามันจะไล่สกิลให้ไหม นะครับ ว่ามันจะไล่สกิลให้ไหม เอ๊ะ มันเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมอยู่หรือเปล่า ผมจะลองหมุน มือขวาผมอยู่ที่เมาส์นะครับ มือซ้ายผมอยู่ข้างๆหน้า มาลองดูว่าถ้าสกิลตัว R หลุด cooldown อุ้ยมันไล่เอง และนั่นครับคือ trick ในการเล่นเกมนี้แบบ นะ เอ เอฟ เค ที่ดีที่สุด และเคล็ดลับความสำเร็จมากไปกว่านี้ กดได้มากกว่าหนึ่งสกิลในหนึ่งครั้งนะครับ จะเซตกี่สกิล จะเซตให้มัน auto กี่สกิลทำได้หมดเลยนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ